ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาแบ่งปันพระบูชา วันนี้มีทั้งเกจิและพระพุทธ มีทั้ง5นิ้วและ9นิ้ว EP ที่5มาแบ่งปันกันนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบ พระบูชา5นิ้วผิวกับ หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับ นะครับพี่ๆ นะครับ ผิวหิ้งเลยครับผิวเดิมๆนะครับ ครับ อุดก้นดินไทยครับ องค์นี้เอา 2,000 บาทครับรวมส่งนะครับ โทรมาได้นะครับพี่ๆ เอา 2,000 บาท นะครับ พระบูชาหลวงพ่อกวยครับวัดโคสิตาราม ปี21เอา 2,000 บาทครับ ครับหลวงพ่อกวยชุดดินทะโล ครับ เอา 2,000 บาทครับ5นิ้ว รวมส่งนะครับ นะครับหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท องค์นี้5นิ้วครับเอา 2,000 บาท ส่วน พระสิงห์หนึ่งนั่งเรือ นี่ครับ นี่ครับ5นิ้วเอา 2,000 บาทครับรวมส่ง EMS ไปรษณีย์ไทยครับ ดูนะครับพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่5แล้วครับพระบูชา นี่ครับ นี่ บันทึกวิดีโอที่ร้านเลยครับ อุดก้นดินไทย นี่ครับ 2,000 บาทครับ5นิ้ว องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ พระสิงห์3ฐาน3ขา 2,000 บาท5นิ้ว นี่ครับ เชียงแสนเนี่ย เหมาะสำหรับขึ้นหิ้งขึ้นบูชาได้นะครับ อุดก้นดินไทย นี่ครับ 2,000 บาทครับ รวมส่งไปรษณีย์ไทยครับ 094-757-0556 โทรมาได้ ส่วนองค์นี้หลวงพ่อเงินครับลมดำปี15นี่ครับ ออกวัดท่านเลยครับปี15ลมดำสวยๆเลยครับพระสวยมาก มันปูเนี่ยครับ นี่ครับนี่ครับดินไทย ดินแกบ ดินโบราณ สวยมากครับเอา 2,000 บาทครับพระเหมาบ้านมาได้ แบ่งปันราคานี้นะครับปี15ครับ 2,000 บาท ส่วนองค์นี้ หลวงพ่อปานนะครับ9นิ้ว ปี63นี่ครับผิวเดิมๆเลยครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค9นิ้วปี63นี่ครับ องค์นี้เอา 3,000 บาทครับ9นิ้วหายากมากออกจากวัดนี่ราคานี้ไม่ได้นะครับ รับประกันเลยไม่ได้แน่ฮะ9นิ้วครับ ปี63นี่ครับ2563ใต้ฐานมีพระเครื่องด้วยนะครับ มีพระเครื่องหลวงพ่อปาน ใต้ฐานมีพระเครื่องครับ นี่ครับ9นิ้วเอา 3,000 บาทนะครับรวมส่งครับ น่าขึ้นหิ้งขึ้นบูชามากครับ นี่ครับ9นิ้ว สนใจทัก ได้ครับ ทาง Facebook ต้นราม่า และ Facebook สมบัติต้นนะ ทางโทรศัพท์ 094-757-0556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ รวมส่งทุกอย่างที่บอกราคาไปรวมส่งหมดส่งไปรษณีย์ไทย